เอาทุกข์เพิ่นบ่ว่าดี มีเพิ่นจังว่าพี่น้อง ลุงป้าจังว่าหลาน เอาสำบายดีครับ เอฟซีครับ แดดออกสองสามมื้อครับ โอ้ย ผู้เพิ่นอยากได้หิน เอาเข้าตารางหอกตารางเฮียนครับ หลังจากภารกิจทำไร่ทำนาทำสวนเรียบร้อย ดำไร่ดำนาครับบาดนี้ เอาเพิ่นกะผัดเร่งครับบาดนี้ งานก่อสร้างครับ ปรับพื้น สิเทพื้น เทนั่น สิก่ออิฐก่อหยังครับ บาดนี้เพิ่นก็ฟ้าวครับ บาดนี้เห็นแดดแน่เพิ่นก็ อ้าว เป็นจังไดน้อ เฮ็ดงานแล้วบ่น้อ ว่าซั่น บ่แล้วซั่นดอก บ่หินมีแต่น้ำซั่นดอก เอาไปเอามาให้แน่จักสองสามรถ ว่าซั่นเพิ่นว่า เอามื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันครับกับเจ้ามาร์คซิกครับ เอามาเยี่ยมเยียนทีมงานเพิ่นครับบาดนี้ มาร์คซิกครับ มาร์คซิก ซุปเปอร์ HK 200 ครับ เอาเครื่องยนต์กะหกสูบครับ ไดเรกอินเจ็คชั่นครับ เอาอายุอานามเพิ่นกะบ่หลุด 20 ปีแล้วครับนี่ ประมาณ 20 ปีครับพุ้นน่ะ เอาโชเฟอร์กำลังแล่นรถดั้มมาครับ เอากว่าสิได้มานั่งเบิ่งนะครับเด้อ อันเฒ่าแก่โชคชยากรครับ คอนโทรลแคทบ่เป็นครับ รถเพิ่นสิ ทีมงานเพิ่นสิเป็นคอนโทรลแคทเบิดครับ ทีมงานเฮามีเทิงแคทเทิงโกเบครับ ของเพิ่นบ่มีตัวสับคอนโทรลครับ เอาเจ้า SK 200 มาร์คซิก YN เพิ่น 10 นะครับนี่เด้อ เอารถยอดซีเรียนยอดนิยมครับ YN 10 โอ้ ผู้ใดมีแต่กี้ก็บ่ธรรมดาเด้อ เอฟซีเอ้ย <laughs> เอายังเร็วแรงคือเก่านะครับนี่ เอาบ่ได้สังเกตครับ เอาติดโหลดนิดๆครับน่ะ เห็นบ่ โอ้ย เอา นี่ล่ะรถสมบูรณ์แบบครับ ติดโหลดนิดๆเพิ่นว่า มากับเจ้าโดมิเนเตอร์ของเฮาคือเก่าครับนี่ เอามาแล่นนำเพิ่น ให้เพิ่นตักให้ พอได้ค่าปลาถอกปลาทู ค่าลูกไปโรงเรียน ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เอา หน้าฝนก็สิใส่ประมาณนี้ครับบ่ใส่หลาย ใส่หลายบ่ได้ครับ หมองลงก็ยากหมองออกก็ยากครับ นี่ครับนี่ เมกาครับ145ครับ145แรงมาครับเป็น มันจะขึ้นเป็นโดมิเนเตอร์เลยนะครับตัวนี้แต่ว่า แก้มเลด ไฟอย่างมันเลดหลายครับตัวนี้เริ่มมีเลดครับหนามัน เริ่มเป็นโดมิเนเตอร์ครับ เอาของเขานี่ ยังเป็นโดตัวแรกครับนี่ เอาติดตาม ชมไปเรื่อยครับเอาของเขาไปที่หินก่อนครับบาทนี้ เอานี่ครับนี่ เอานี่ครับ สิเป็นแก้มเลดกระจังนาเลดเนี่ยครับเด้อ เพิ่นสิเขียนไว้โดมิเนเตอร์นะครับเด้อนี่เป็นโดมิเนเตอร์เลยเด้อครับของเพิ่นนี่ เอานี่ครับนี่ ตัวหนังสือตัวนี้จะเป็นมาจากบริษัทนะครับเด้อนี่น้ำมันนี่ครับกระจังหน้าเนี่ยสิเป็นเลดครับนี่ นี่แก้มเลด อันนี้เลดอันนี้ครับนี่เอา ฝาครอบมันกระจกก็เป็นมันสิเป็นเลดติดมาครับตัวนี้ เอารุ่นนี้ครับแต่ว่ายังเป็น145แรงมาอยู่ครับนี่145แรงมาครับ เปรียบเทียบใส่กับรถประกอบรถเสียงกงรถเก้านอกครับ ทำงานโอผิดกันหลายครับ รถในไทยกับรถอันนั้น สิเป็นเริ่มแต่หูแหนบหลังครับหูแหนบหลังหูแหนบหน้าหูแหนบหน้านี่คือกันครับ หูแหนบหลังนี่ ของเพิ่นสิเป็นตรงเตงครับของเก้านอกสิเป็น แหนบคันธนูครับ สิบ่อยากคักปานใด ในการอาจจะเป็นการทรงโตครับ เพราะว่าอยู่ในเมืองไทยเราต้อง ได้รับบรรทุกหนักกว่าอยู่ต่างประเทศครับอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเพิ่น แนวเพิ่นจำกัด คนของเพิ่นก็มีมารยาท มีระเบียบเรียบร้อย คนของเฮามันเนี่ย ประเทศเฮาอยากลื่นความอยู่ครับ เอาใครเนี่ยก็กัมพูชาอยู่หรอกครับ <laughs> คุยกันแล้วบ่แล้ว เอาผลครับเพิ่นก็ลงมาตักเอาหินเมื่อนี้เพิ่นมีหินจากรถบุ เอา พุ่น ยังเร็วแรงคือเก่านะครับเด้อ YN10 เอาไปเทหินอีหลีก่อนบาดนี้ เอา โดมิเนเตอร์เฮา 155 แรงม้าครับ ว่าสิมีโอกาสได้ 210 นำเพิ่นบ่ ที่จะได้มาติดพ่วงว่าซั่น <laughs> เอ้ย ก็ฝันไปครับ ยามเว็นก็ได้ แดดแก่ๆ ก็ได้ เอา คนเฮาบ่ลดละความตั้งใจครับ รถเป็นรถประกอบกับรถในไทยนี่ สิขับผิดกันอยู่เด้อครับ การทำงานก็สิผิดกัน ทุกสิ่งทุกอย่างครับ สิผิดกันหลายเติบอยู่ เป็นหยังจั่งว่าผิดกัน รถในไทยเพิ่นจะคิงแข็งๆ จักหน้อยครับ แต่ว่ารถอันประกอบนอก รถมาแต่ญี่ปุ่นนั่น โอ้ เพิ่นคุณนางครับ แล้วเอแหละตัว เสริมแหนบหน่อยเนี่ยแฮง โอ้ย แฮงเป็นตาหน่ายครับ คือจั่งมันสิฮ้างนี่ แต่ว่ามันก็บ่ฮ้างดอกว่า แต่ว่ามันนิ่ม <laughs> เอา โดนๆ ครับ มาอัปเดตสู่เอฟซีเบิ่ง มันเป็นจั่งใดก็ได้ เทิงขับรถเทิงอันนี่แหละ โอ้ <laughs> อ้าว เพิ่นไปไสเนาะ เพิ่นยังบ่ลงคลิปลงหยังอีกคือเก่าล่ะครับ ย้านเอฟซีคึดฮอด <laughs> เออ เอา นี่สอเนตครับ สอเนต เบิ่งตาใหม่นะครับ ตารุ่นใหม่ 210 อีซูครับ รถห้างแท้ครับ งวดเดือนละ 30,000 บาท เอา สู้ไป สู้ไป <laughs> ของเฮาก็บ่ขยายอันรีไฟแนนซ์ได้แล้ว จากงวดเดือนละ 27,000 เหลืออยู่ 19,000 ครับ บาดนี้เอา สู้ใหม่ เริ่มต้นใหม่ เป็นหนี้ใหม่ ปกติก็สิบ่อันนี้หรอกครับ ก็สิเบิดงวดอีกประมาณเดือนหน้านี่ละ เฮาก็ไปขยายใหม่ เอาก็สิประมาณนี้นะครับ ฝนเซาตก 3 มื้อ 4 มื้อ แห้งว่าแม่นอิหยัง แต่ว่าหม่องลงเพิ่นยังหล่มอยู่ เอาเงินแสนอย่าได้ขาดบ้าน เงินล้านอย่าได้ขาดกระเป๋าครับ บาดนี้เอฟซี ขอบคุณ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ เอาไปเทหินก่อนครับ มันยากครับ บาดนี้สำบายดีครับผม